ภูมินิดนึงสิเอาไม้ใส่โฟนสิ
คุณสมรภูมิเขาก็เป็น พี่บัณฑิตเหมือนกันบัณฑิตใหม่
อ่า
อ่าบัณฑิตใหม่วันนี้เขาซ้อมใหญ่ไปแล้ว
เหมือนกัน อ่า อ่ะ สู้อวยพรกันไป เอาเจ้าเจ้าอวยพรไปก่อนเราไปอวยพรเจ้าเด้อ
เออ
เออเออมึงอวยพรครับ
เอาว่ามาเลยแก๊ปว่ามาเลย
อ่าอ่า
เอาเออเออเออ
เออยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วย คิดถึงคิดถึง
โอ้ สมรภูมิบอกคิดถึง คิดถึงใคร
คิดถึงออฟเตดฟัส
ออฟเตฟาสเออ
<laughs> เออยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยกับรูปความสำเร็จ เออมึงเก่งมากมึงเก่งมากมึงเป็นต้นแบบของกูเลยนะ เออ
อ่ายินดีด้วยนะครับคุณ
ถึงแม้มึงจะตีเออถึงแม้มึงจะตีกูบ่อย
ศักดาอัปกลักษณ์อะไรนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ากับเกียรตินิยมอันดับสอง
ฟุกฟุกฟุก
โอ้ อ่านทีแรกก็ตกใจนะต้องขยี้ตาแล้วอ่านอีกที สุดยอดมากอันนี้คือเสือซุ่มเงียบตลอดเลยนะครับก็ยินดี congratulation กับ
โอเคโอเค
ว่าที่บัณฑิตด้วย อ่ะให้ให้พูดแค่นี้
อ่าอ่า
เออโอเคโอเค
แบตจะหมดแล้วแบตกูจะหมดแล้ว
อ่าโอเคอ่าอ่า
อ่า
ยินดีกับน้องแก๊ปเปอร์พีคด้วยครับปรบมือดังๆแก๊ปเปอร์
อ่าให้ดูเทียบสิให้ดูเทียบสิ
จะมี งานให้ไปแสดงความยินดีได้ที่นะครับสตูบ้านสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปหาน้องที่